แล้วเรื่องที่จะมาอัปเดตวันนี้ก็คือหญ้าตัวใหม่ที่เรานำเข้ามานะคะ ขนาดความยาว สามจุดห้า เซนนะคะ สีสวย ความยาวดีมาก ตั้งฟูตัวหญ้าเด้งฝอยแน่น ฝีเข็มถี่มาก ตัวนั้นอะตัวนั้นอะค่ะ หมดค่ะทุกคนหมดแล้ว ขอแสดงความยินดีกับลูกค้าที่ซื้อหญ้าทันด้วยนะสำหรับลูกค้าที่ซื้อยกม้วนแล้วก็ลูกค้าบางเคสนะคะ หรือรายใหญ่ ๆ อย่างเช่นตลาดยิ่งเจริญ หรือที่อื่นๆเนี่ยที่เราเอาไปปูให้ในเคสที่เป็นเคสจัดสวนที่เป็นหญ้าเทียมเนี่ยขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ที่ได้หญ้าทัน ซึ่งหญ้ารอบใหม่เนี่ยใช้เวลาแบบ สี่ถึงห้าอาทิตย์เลยกว่าที่จะนำเข้ามาอีกหนึ่งรอบ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราจะทำการเปิดจองค่ะสำหรับลูกค้านะคะที่เป็นร้านขายส่งนะคะ หรือว่าอยากจะรับตัวหญ้าเราไปตั้งขายไว้ที่หน้าร้านนะคะ สามารถทักมาคุยได้เลยเมย์มีราคาพิเศษให้ หรือลูกค้าที่กำลังก่อสร้างกำลังทำบ้านอยู่แล้วมี plan ว่าจะเอาหญ้าเทียมเนี่ยไปลงที่บ้านไปลงที่สวน หรือจะไป decorate อื่น ๆ ไปบนดาดฟ้าบนตึกยังไงเนี่ยจองได้ก่อนเลย จองได้เลยค่ะ ตัวนี้เอาซื้อของเราไปไปปูเองก็ได้ ได้ทั้งหมดลูกค้า ถ้าลูกค้าไม่จองเมย์กลัวว่ามันจะหมดกลางอากาศเหมือนรอบนี้อีกค่ะ คือยกหูโทรคุยกับลูกค้าเมื่อวาน ขอแสดงความยินดีกับลูกค้าด้วยลูกค้าน่าจะเป็นเคสสุดท้ายแล้วที่ได้หญ้า สามจุดห้า เซนของเราไป Oh my god ลูกค้าคือผมได้ตัวนี้แน่ๆใช่ไหมครับ Oh my god คือได้ตัวนี้แน่ๆค่ะ ลูกค้าจ๋าคือได้ตัวนี้เลย และได้เป็นเคสสุดท้ายขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ ใครอยากได้เพิ่มทักมาจองก่อนเลยนะคะ ทักมาเลย